สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับมาเรียอีกแล้วนะคะ ในช่อง Maria Chor ค่ะ คนที่ชอบกลิ่นอย่างพวกเรานะคะ จะรู้ดีว่าน้ำหอมส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ฉีดตอนออกไปข้างนอกค่ะ ซึ่งมาเรียเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ไม่ชอบฉีดน้ำหอมตอนที่อยู่บ้านทำให้ตอนที่อยู่บ้านเนี่ยมาเรียจะมีตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับห้องของเราหรือว่าบ้านของเรา นั่นก็คือเทียนหอมค่ะทุกคน หลายคนอาจจะใช้เป็นก้านหอมหรือว่าอย่างอื่นแทนก็ได้นะคะ แต่สำหรับมาเรียเนี่ย มาเรียเลือกที่จะใช้เทียนหอมค่ะทุกคนเพราะว่ามาเรียรู้สึกว่าเทียนเนี่ยมันจะมีความคลาสสิกโรแมนติกเวลาที่เรานอนหรือว่าทำงาน แล้วมีเปลวเทียนเล็กๆ พร้อมกับกลิ่นหอมๆ มันจะทำให้มาเรียเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลาย สมองโปร่ง แล้วก็ไม่ตึงเครียดอีกด้วยนะคะ และกลิ่นที่มาเรียชอบในตอนนี้นั่นก็คือกลิ่น Atlas Sunshine จะบอกว่ากลิ่นนี้คือแบบ ที่สุดเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนเราเนี่ยได้เรียกความทรงจำในวัยเด็กกลับคืนมา ซึ่งก็เหมือนเราได้เรียกความสุขกลับมาอีกครั้งยังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน กลิ่นจะหอมหวานเหมือนวานิลาเหมือนขนมจะฟุ้งกระจายกว้างไปทั่วห้องเลยค่ะ นั่งทำงานอยู่ก็คือฟินเพลินไปเลยค่ะทุกคน เทียนหอมตัวที่มาเรียใช้อยู่นะคะ จะเป็นแบรนด์ของ JUSMALI ค่ะ แล้วลายนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นคอลเลกชันกลิ่นใหม่ของเขาด้วย packaging จะเป็นแบบลายพิเศษรูปเด็กผู้หญิงสองคนวิ่งเล่นอยู่ในสวนคือน่ารักมากทุกคน นานๆแพ็กเกจสวยๆจะออกมาทีนะคะ คู่ควรแก่การสะสมเป็นอย่างมาก นี่ก็กะว่าจะซื้อเก็บไว้ทุกคอลเลกชันเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเทียนหอมอยู่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้เทียนหอมแล้วก็อยากจะลองกลิ่นอื่นๆ ก็ตามไปเลือกดูที่เพจเขาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบความหอมเทียนหอมกลิ่นหอม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาเรียด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ